ค่ะมาวันแรกก็เข้มเลยค่ะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เนี่ยว่าที่เศรษฐีนีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ <laughs> ทำไมฮะ
จะคุยชวนคุณธีรเดชคุยเรื่องที่ดิน
อ๋อ
มีที่ดินอยู่กี่ไร่กี่วากี่งาน
เดี๋ยวมีคนมาตรวจสอบอย่าพูดอย่างนั้นเลย <laughs> ครับ
จะบอกว่าเรื่องการจะซื้อที่ดินจะขายที่ดินเวลานี้ต้องดูดีๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าข่าวใหญ่ที่เกาะนุ้ยนอกจังหวัดกระบี่
อืม ครับ
ตามกันมาโห 3-4 วันแล้ว
ฮะ
ที่5ไร่ขายกว่า100ล้านบาทนะคะจุดนั้นนะชาวบ้านบอกเป็นเกาะสาธารณะชาวประมงเขาไปใช้หลบมรสุม
ครับ
แต่ปรากฏว่าไปเจอมีการออกโฉนดที่ดินแบบส่อแววว่าจะมีพิรุธนะคะดังนั้นวันนี้ชวนเกาะติดกันหน่อยค่ะโดยเฉพาะพิรุธของข้าราชการในกรมที่ดินค่ะ ตามต่อคดีนี้นะคะคุณผู้ชมโฉนดที่ดินเนื้อที่5ไร่ครอบคลุมเกาะนุ้ยค่ะที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่คือโฉนดฉบับนี้ออกเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2564 หมาดๆมานี่เองค่ะที่ผ่านมานายสมมิตรหานทะเลชาวตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เนี่ยมีชื่อ ว่าเป็นเจ้าของที่ดินนะคะก่อนที่จะมีการโอนไปให้คนที่ชื่ออยู่ใน DSI มีการโอนต่อเนื่องกันหลายชื่อในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันคือวันเดียวกันเลยค่ะคือการออกโฉนดที่ดินผืนนี้ลงนามโดยผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจการออกที่ดินคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชื่อคือศูนย์นี้นี่จริงๆมีมานานแล้วแต่ว่าล่าสุดเพิ่งมาฮิตฮอตกันในช่วงที่มีการผ่อนปรนให้สามารถออกโฉนดที่ดินได้นะคะระยะหลังๆตั้งแต่ปี
อืม
63 ถึงปี 64 เนี่ยศูนย์เดินสำรวจการออกเดินที่ดินเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จัก คือคนที่ลงนามในโฉนดฉบับนี้อย่างที่บอกละค่ะเป็นผู้อำนวยการศูนย์เดินสำรวจการออกที่ดินนะคะเป็นเจ้าพนักงานที่ดินในขณะนั้นกำลังถูกตรวจสอบจากกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านเจ๊หลีอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่แล้วล่าสุดนายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรบอกว่านี่อาจจะเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบหรือไม่หลังพบพิรุธหลายอย่างทางโฆษกคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรนะคะบอกว่าข้อพิรุธการออกโฉนดที่ดินตรงนี้ซึ่งออกโดยศูนย์เดินสำรวจการออกเดินที่ดินสุราษฎร์ธานี ออกเมื่อวันที่ 28 กันยายนให้นายสมมิตรหานทะเลและวันเดียวกันนายสมมิตรก็โอนต่อเลยนะคะให้กับข้าราชการระดับชำนาญการคนหนึ่งในกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ส่วนผู้ลงนามออกโฉนดที่ดินหลังลงนาม2 วัน
ครับ
เกษียณอายุราชการตรงนี้แหละคุณผู้ชมตอนนี้มีการเตรียมหลักฐานแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนะคะยื่นต่อให้ปปช.แล้วก็ DSI ออกตรวจสอบโฉนดที่ดินคือเดิมทีเป็นสค.1แล้วก็มีการออกจากสค.1มาเป็นโฉนดฉบับนี้แหละค่ะคุณผู้ชมลองฟังเสียงโฆษกคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อออกโฉนดเนี่ยควรจะเป็นการออกเดินสำรวจเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิในที่ดินจริงๆแต่ปรากฏว่าในพื้นที่เกาะนุ้ย นะครับทั้งเกาะนุ้ยและเกาะนุ้ยนอกเนี่ยเป็นการออกโฉนดซึ่งผมคิดว่าเป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบเพราะว่าเป็นพื้นที่เกาะที่เป็นพื้นที่สาธารณะมาก่อนชาวบ้านรู้ดีครับอยู่กันมาเป็นร้อยปี พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านใช้พื้นที่เกาะในการหลบลมหลบมรสุมแล้วก็ใช้เป็นที่พักอาศัยสำหรับชั่วคราวนะครับปรากฏว่าไม่มีผลอาสินบนเกาะแล้วมีการออกโฉนดแล้วก็มีการประกาศขายไร่ละ20ล้านบาทแบบนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลแล้วที่สำคัญนะครับยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ผมคิดว่ากรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินต้องตอบคำถามให้ได้นะครับว่านี่คือช่องทางในการออกโฉนดโดยไม่ชอบให้กับกลุ่มทุนหรือกลุ่มบุคคล บางกลุ่มหรือไม่
ชมลองฟังข้อพิรุธดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรครับเพราะว่าตัวแทนกลุ่มชาวบ้านอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านเจ๊หลีเนี่ยนะฮะตำบลเกาะลันตาใหญ่ ที่ว่าสำรวจเกาะนุ้ยนอกเนี่ยเขาบอกว่าเกาะนุ้ยนอกนะครับเป็นเกาะกลางทะเลครับห่างจากฝั่งก็ประมาณสัก3 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
หลังจากทราบว่าเกาะออกเป็นโฉนดนะฮะแล้วก็มีเจ้าของเนี่ยก็สร้างความกังวลกับกลุ่มชาวบ้านนะครับเพราะว่าเกาะนุ้ยนอก มีความสมบูรณ์ของป่าไม้ดูพื้นที่สิฮะแล้วก็เป็นพื้นที่หลบคลื่นมรสุมของชาวประมงด้วย ไม่มีใครเนี่ยครอบครองมาก่อนเลยเขาอ้างมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยนะ
ค่ะ
นี่เชื่อว่าการออกโฉนดครั้งนี้เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเพราะว่าเกาะนุ้ยนอกอยู่ในพื้นที่หมู่3แต่ว่าผู้นำชี้ให้แนวเขตการเดินสำรวจเนี่ยเพื่อออกโฉนดที่ดินไม่มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เป็นผู้ชี้แนวเขต แต่ว่ามีผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับเป็นผู้รับรองการชี้แนวเขตนะฮะหลังจากที่ว่าออกเป็นโฉนดแล้วที่ดินบนเกาะครับถูกประกาศไร่ละ20ล้านบาทครับตรงนั้นมี5ไร่กว่าๆรวมๆแล้วในมูลค่าก็100ล้านบาทเนี่ยนะฮะนี่ ข้อสังเกตเนี่ยนะครับชมครับล่าสุดคือว่านายประเสริฐพงศ์โฆษกคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะ บอกว่าไม่ได้มีแค่เกาะนุ้ยนอกนะ
อืม
แต่ข้อมูลนะฮะคุณผู้ชมฮะไปเจอว่าเกาะนุ้ยใน
อยู่ใกล้ๆกันเลย
อยู่ห่างครับไม่ไกลกันมากนักนะครับเนื้อที่ก็ประมาณสัก4ไร่ด้วยกัน
ค่ะ
เกาะแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับถูกประกาศขายผ่านทาง Facebook นะ ซึ่งที่ดินดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้ชมครับเป็นโฉนดที่ได้จากการเดินสำรวจออกโฉนดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้ ไม่ชอบมาพากลซะละ
ค่ะ
นะก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ทางอธิบดีกรมที่ดิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับตรวจสอบที่มาที่ไปของการออกโฉนดครั้งนี้ดีกว่า
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าคำว่าการเดินออกสำรวจโฉนดคืออะไร
ครับ
คือชื่อมันยาวเราสองคนก็ต้องเล่ากันเต็มๆ คือชื่อนี้เลยนะคะศูนย์เดินออกสำรวจโฉนดที่ดินเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
คือมีนโยบายตั้งแต่ปี 63 คุณผู้ชมว่าอยากจะให้ประชาชนได้มีที่ดิน แต่ว่ากระบวนการมันคือจะให้เจ้าหน้าที่ที่ดินน่ะลงพื้นที่ แล้วก็ไปสำรวจ แต่ว่าการสำรวจก็จะต้องมีเจ้าของที่ดินไปชี้นะว่าหลักเขตแบบนี้ค่ะ หมุดเขตอยู่ตรงไหน
ฮะ
แต่ประเด็นคือต้องมีคนรู้คนเห็นมีคนในพื้นที่อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
ในการช่วยยืนยันด้วยนะคะแต่คำถามคือพื้นที่เกาะแบบนี้
ฮะ
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบเพราะว่าคนในพื้นที่เขาบอกไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่ามีการสำรวจแต่ไปอีกทีก็ไปเจอหลักเขตที่ดินที่เป็นแท่งคอนกรีตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หมุดชัดเจนเลย
เป็นหมุดชัดเจนเลยดังนั้นคนในพื้นที่ก็ตั้งข้อสังเกตใครจะครอบครองสักเกาะหนึ่งมันก็ไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชมวันนี้จะซื้อที่ดินแหมราคาก็หลายล้านนะคะจะครอบครองที่ในเกาะเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะมันมีพิรุธหรือไม่อย่างไรแล้วขั้นตอนมันก็ไม่มีคนรู้เห็นด้วย
เออ ครับ ฮะ คือสงสัยว่าเนี่ยสคบินไหม นะฮะเขาตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้นะฮะบินมาหรือเปล่า ดูสภาพพื้นที่นะฮะที่เราเปิดให้ดูแบบนี้ฮะทั้งสถานที่จริงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาพแผนที่เมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมฮะทีนี้ความไม่สบายใจของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยพบว่ามีหลายเกาะนะ
อืม
มีเกาะเหล็กเกาะกลางนะที่ว่าบ้านสังกาอู้แล้วก็อยู่ที่ในพื้นที่ตำบลเกาะลันตาใหญ่ก็มีการออกโฉนดไปแล้ว
ค่ะ
และก็เป็นการออกพร้อมกันทั้งหมดด้วยฮะ โดยเอกสารโฉนดก็คือวันที่ 28 กันยายน 2564 แทบทั้งสิ้นเลย
โอ้โห รวดเดียวกันแล้วก็คนลงนามก็เป็นผอ.ศูนย์ออกโฉนดที่ดินคนเดียวกันที่เราเล่าไปว่าออกโฉนดผืนที่มีข้อพิพาท 5 ไร่เนี่ยแล้วท่านเกษียณเลย2
ครับ ครับ
วันหลังจากนั้นเนี่ยนะคะอ่ะเป็นปมที่ต้องคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวร้องปปช.แล้วกันเพราะว่าด้านหนึ่งทาง DSI เนี่ยมีรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่ไปรับเซ็นโฉนดต่อเนี่ยรับมอบโฉนดต่อเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่
ฮะ
DSI ด้วย
คือชื่อเนี่ยชัดเจนมากแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงว่าอย่างนั้นนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการโอนกันเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะ2
ใช่ค่ะ
วันก็คือว่าเกษียณอายุราชการ
อืม
เดี๋ยวติดตามกันยาวๆต่อไปอาจจะมีการยื่นเรื่องในวันจันทร์นี้หรือไม่อย่างไรนะครับ